อันนี้คือกอของปีที่แล้วนะที่ผมปลูกที่ว่ารอดนะพี่น้องดู ที่มันรอดนะ โอ้ยมันได้น้ำฝนปีนี้นะพี่น้องดูมันได้น้ำฝนปีนี้ ได้น้ำฝนปีนี้ นี่คือปีที่สองนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องจะเอาหน่อก็เอาได้แล้วนะ จะเอาหน่อก็เอาได้แล้วเนี่ยพี่น้องดูหน่อ ดูหน่อมัน ใหญ่แล้วนะพี่น้องใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว นี่คือหน่อของปีนี้นะ ปีนี้ นี่ก็เหมือนกันพี่น้อง นี่คือหน่อของปีนี้นะ ปีนี้ ถ้าพี่น้องจะเอา ไปแกงก็เอาได้เนี่ย แต่ผมจะเลี้ยงไว้ก่อนนะเลี้ยงให้เป็นกอก่อน เนี่ยนี่คือหน่อของปีนี้ นี่คือต้นที่รอดจากปีที่แล้วนะ อันนี้ก็รอด เมื่อกลางปีที่ผ่านมานะคือมาซ่อมนะมันตายเนี่ย ตาย อันนู้น ของปีที่แล้วแต่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ซ่อมตาย นี่ของปีที่แล้ว นี่มันได้หน่อ ได้หน่อใหม่อีกแล้วได้หน่อปีนี้นะหน่อปีนี้ หน่อปีนี้ หน่อปีนี้มันย้อนแสงนะพี่น้องมันตะแคงตะแคงผมถ่ายตะแคงตะแคงย้อนแสง เนี่ยคือชุดที่รอดปีที่แล้วนะ เนี่ยคือชุดที่รอดปีที่แล้ว มันมีหน่อสองหน่อสามหมดละ หน่อสองหน่อสาม โอ้ยถ้าปีที่แล้วผมมีทุน ไปซื้อหน่อแบบ ที่ว่ามันสวยๆนะปีนี้อาจจะได้หักขายแล้วพี่น้อง อาจจะได้หัก หน่อขายแล้วแหละเพราะว่าหน่อมันใหญ่แล้วอะ เท่ากับข้อแขนแล้วนะพี่น้องเอ้ย